เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่สุสานฮ่วงกักหรือพุทธศาสนกมลลาสมาคมนะครับเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันเชงเม้งนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยคนเยอะไหมแล้วก็เขาทำอะไรกันบ้างไปดูกันปะ โอเคไปดูด้านในกันครับของเราก็อยู่ข้างในนะ ก็เดินเข้าไป ไกลนิดนึงนะสุสานเขาใหญ่มาก อยากให้ดูข้างในบรรยากาศข้างใน มีรถตามมาข้างหลัง ช่องนี้เป็นช่องที่ใหญ่มากรถสวนได้ ของเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปช่วยยกของมา โอเค โอเคทุกคน วอล์กวันนี้ก็ <laughs> เป็นการมาไหว้บรรพบุรุษนะนี่นี่นี่ของเรา หม้อ ก็จีลงมายังอ่ะ อันนี้เป็นพวกซาลาเปานะ หม้อหม้อหม้อข้าวหม้อข้าว อ่าเราต้องยกอะไรไปนะนี่นี่ไอ้ของเราของเรา <laughs> อุ้ยอุ้ย อันนี้คือของเรา อุ้ย เดี๋ยวดู อันนี้คือถาดของเรานี่นะถาดของเรา ไป ท้ายก็ไม่ได้ปิดตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวไปช่วยเขากลางอ่ะ อ๋อนู่น มีป่ะ อ๋อของเรามันต้องแบบแคบๆนี่ <laughs> นี่ไง โอ้มีขี้หมาด้วยหน่อย นี่นะครับที่นี่คือเขาก็ดูแลดีนะครับก็ เป็นหญ้าเนี่ยหญ้าดูปูหญ้าสวยเลยทุกคนเห็นไหม ปูหญ้าค่อนข้างสวยนะดูแลดีนะ นี่อ๋อแม่เดินไปนู่นแล้วด้วย สิบสามครับสิบสาม ยังหาไม่เจอนะ สิบสามสิบสาม สิบสามนี่ไง เอาแล้วจะ เอาเขากางเต็นท์แล้วนี่ไง
เออแม่ไม่ได้สั่ง
เนี่ยที่เขาที่ที่หลังนะบ้านไปเนี่ย
เออ
นี่เตรียม
นี่ไงเขากวาดให้ด้วยเห็นไหม
บอกไม่ต้องเอามาอันนี้แม่ไหว้แล้ว
เอาก็ไม่รู้ก็ถือมาแล้วเอากลับเลย
ก็บอกสั่งแล้วไง
เอากลับก็ได
เนี่ยที่มีเนี่
้
ไม่นะ
ยที่มีมีสายยางเนี่ยต้องมันต้องเบิ้งสายยาง
มันไม่เป็นไรเอากลับ
อ๋อใช่
เออเออล็อกสายยางเนี่ย
อ๋อ ต้องดูสายยางนะ
เออดูสายยาง
นู่นเอาของฝั่งนู้นมาหน่อยเอาวางไว้ก่อน
นี่นี่นี่
ที่ที่
ของฝั่งนู้น
ที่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 
อ่า
ที่สมัยตัดหญ้าเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ต้องเบิ้ง ฉันฉันรู้ใช่ฉันทำประจำมะ
<laughs> ของอยู่ตรงไหนก็
หมายเอาไป
ของอยู่ตรงไหนก็จีวางก่อนวางก่อนแล้วมาตามมา ไหนอะของเราอะเนี่ยเหรอ นี่ในรถอีกไหมอันนี้ก็จี สิบสามกอไก่
เก็บไว้เลย
ไปเราไปยกอีกไปในรถยังมีอีก ไป
ฉันฉันมาล้างไปเมื่อวานเนี่ยจำได้เนี่ย หาไม่เจอ
หาไม่เจอสิบสามไงนี่ไงสิบสาม
เออต้องตามแนว
โอ้ทางก็เดินยากอยู่นะตรงนี้ตรงนี้คือสุสานนี้เขารื้อแล้วนะอันนี้อย่างนี้คือเขารื้อแล้ว ต้นไม้ขึ้นเต็มเลยต้นกระถิน หมดยังก้อง
โอ้เต็มหลังรถเลยมีหม้อข้าวอยู่
มาหม้อข้าวมา มาที่ มาจี้ มาดิซาลาเปาไป เฮ้ยเราอันนี้ เฮ้ยอันนี้ต้องเอาไปด้วยไหมเนี่ย เอาหม้อข้าวไปก่อนนะอันนี้ไม่อะไร อ๋อหมูเห็ดเป็ดไก่เอาเอาเอา เอาชนเลย มาแล้ว อันนี้ถ่ายไม่ได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นเบี้ยวไปแล้วอ่ะดูอย่างนี้แล้วกัน
วางตรงนี้วางตรงกลางนี่เลยเดี๋ยวเขาจับ
ฉันถูกให้รับเด้อฉันถูกจริงอ่ะ ได้สามงวดแล้ว แล้วแล้วแล้ว
เออวางตรงกลาง
เอาของฉัน
ต่อไปก็จะไปเอาเก้าอี้กับเจี๊ยบมานะรอบนี้ หม้อข้าว เอาละครับ สุสานนี้เราก็ไปกันแบบนี้ <laughs> ชอบไหมคุณ บอกเพื่อนๆสิชอบไหมแบบเนี้ย ไปเกาหลีสไตล์ จะล่วงไหมเนี่ยมือเดียว นี่ โอเค นี่คือสุสานที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐมนะครับ สุสานฮ่วงกัก พุทธศาสนกมลลาสมาคม ไปให้ทุกคนดูแค่นี้แหละว่ามาได้ลำบากไหม <laughs> ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะถึงแล้ว ป่ะแล้วเดี๋ยวไปโรยโรยโรยดอกไม้เนาะ ทุกคนดูแบบนี้แล้วกัน จะล่วงละเอื้อ ส่องแบบข้างล่างนี่ไง อ้าวก็จี้โรยแล้วว่ายังไม่ทันถ่ายเลย ประเพณีการทำความสะอาดฮวงซุ้ยเริ่มมาจากการที่พระเจ้าฮั่นเกาจูปราบดาภิเษกและสถาปนาราชวงศ์ฮั่นขึ้นแล้วเกิดระลึกถึงบุญคุณของบิดามารดาที่เสียชีวิตไปแล้วที่บ้านเกิดจึงเร่งรัดกลับบ้านเกิดแต่ทว่าป้ายชื่อของฮวงซุ้ยแต่ละที่เลือนลางเต็มทนจากสงครามพระเจ้าฮั่นเกาจูจึงอธิษฐานต่อสวรรค์ด้วยการโปรยกระดาษสีขึ้นบนท้องฟ้าให้ลมพัดปลิวไปถ้ากระดาษไปตกที่ฮวงซุ้ยไหนก็ให้ถือว่าฮวงซุ้ยนั้นเป็นของบิดามารดาของพระองค์และเมื่อดูป้ายชื่อชัดๆแล้วก็พบว่าเป็นฮวงซุ้ยของบิดามารดาของพระองค์จริงๆประเพณีการทำความสะอาดฮวงซุ้ยและโปรยกระดาษสีบนหลุมศพก็เริ่มมาจากตรงนี้นี่เอง ฝั่งนี้ย้อนแสง เชงเม้งตามสำเนียงภาษาแต้จิ๋วหรือเฉ่งเบ๋งตามสำเนียงภาษาฮกเกี้ยนเชงหรือเฉ่งหมายถึงสะอาดบริสุทธิ์และเม้งหรือเบ๋งหมายถึงสว่างรวมแล้วหมายถึงช่วงเวลาแห่งความแจ่มใสลื่นลมเป็นเทศกาลของผู้ที่มีเชื้อสายจีนในจีนแผ่นดินใหญ่ฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยและเวียดนามเทศกาลใบไม้ผลินี้มักอยู่ในวันแรกของศาสตร์ที่ห้ามีชื่อหนึ่งว่าชิงหมิง ในปฏิทินสุริยะจันทรคติจีนดั้งเดิมทำให้ตรงกับวันที่สิบห้าหลังวิสุวัตมีนาคมซึ่งอยู่ในช่วงวันที่สี่ ห้า หรือหกเมษายนในปีหนึ่งในวันชิงหมิงครอบครัวชาวจีนจะเยี่ยมหลุมฝังศพบรรพบุรุษเพื่อทำความสะอาดสุสานและทำพิธีบูชาบรรพบุรุษของที่นำมาบูชามักจะเป็นอาหารพื้นเมืองเผาธูปกับกระดาษเงินกระดาษทองเทศกาลนี้ถือเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษของวัฒนธรรมจีน
อืมเขาเขาเขานวดตรงนี้ก่อน เขาบอกมันมาจากตรงนี้ นวดตรงนี้ให้มันกระจาย
อ่ะแจกฟรีแจกฟรีอ้าว
แล้วค่อยนวดไม่ค่อยมานวดข้างหลัง
ถือไว้ ดูดีครับ
ให้ก๊อตจิเหรอใช้งานก๊อตจิเหรอ สะบัดกันเดี๋ยวเคาะนิดนึง
เปียก ชื้น ไอ้ไอ้ที่ปูก็ไม่นั่งนะ
อ้าวมันดีดออกหมดเลย
<laughs> ที่ปูไว้ก็ไม่นั่งนั่งตรงหญ้า
ไม่เปียกไม่เปียก นี่ก็เหมือนกันทำแล้วนี่นั่งไปแล้วแหละ
เปียกเดี๋ยวก็เปียกแม่
คือนะมันร้อนนะไอไฟฟู่อ่ะมันมองไม่เห็นไฟหรอกนะแต่ว่ามันมันพุ่งมา
หนึ่งสามแปด
หาสามแปด
หนึ่งสามแปดอ่าบาย มีบ้านขายบ้าน
อะไรเลขแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
จี้ไปเลยมันมองมองไม่เห็นหรอก
มันหล่นใส่น้ำโว้ย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ไม่เป็นไรจุดนะอย่าอย่าไปจุดโดนฐานทูบไอ้เนี่ยนะทูบนะไม่ทูบ
เตะ
ระวังนะลูก
ติดแล้วลูกติดแล้วติดแล้ว
ไปจุดไฟ
เออ
จวนออกจากบ้านกี่โมง
อ๋อแบงค์แปดพันล้าน
กว่า
ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะ <laughs> ใช่ไหมเจ๊ยบช่วงนี้อากาศมันร้อนนะมีแบงค์แปดพันล้าน อ่ะอันนี้อธิบายก่อนครับคือพับอะไรครับ พับอะไรครับ อันนี้คุณพับอะไรครับ โอ้บักน้อยๆบักน้อยๆลงมาเถอะบักน้อยๆ โอ้ อันนี้คือเราจะไปดูตอนที่จ่ายเงินนะหรือว่าเขาจ่ายเงินเท่าไหร่ ดูแลปีนึงเนี่ยไป นี่ไงเนี่ยสิบสามเนี่ย
เออนี่ไงกอไก่
กอไก่สิบสามสี่เจ็ด ไอ้สามเหลี่ยมคืออะไรขีดคืออะไรขีดคือไม่กลางใช่ไหม สามเหลี่ยมคือกลางใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้นแหละ
ไก่สาม
ใช่นะคะ
ใช่สิบสามเลขสิบสาม เลขที่หลุมสิบสาม
ใช่ค่ะ เก็บเก็บบินไว้ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้า
สี่ครับสิบสามไม่กลางไม่กลางเข้าไปนะ
หนูรู้แล้วร้านหนูมีเครื่องเครื่องหนูมีเครื่องพลาสติกไว้ดีกว่าเนาะ
สองพันหกร้อยครับ ปีหน้าเดี๋ยวเพิ่มค่าดูแลเป็นสามพันนะครับ
เหรอ
ครับ
ทำไมขึ้นแพงจังอะ
จริงๆมันขึ้นมาสักพักนะครับแต่นี่เขาเลยเราไม่ขึ้น
อืม
เขาเพิ่งขึ้นเมื่อปีนะปีหน้าครับ
ขึ้นทีสี่ร้อยเลยเชียวขึ้นทีละสองร้อยก็ยังดีตังค์ไม่ค่อยมี
ครับ อันนี้
เท่าไหร่นะ
เออสองพันหกร้อยครับ อืม ขึ้นสามพันเลยนะ
ขอสองร้อยเถอะสองพันแปด
งั้นเป็นเป็นสองพันแปด
เออมันมากไปอ่ะตั้งสี่ร้อยอ่ะ
ได้ครับได้ครับ อันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
มีเบอร์โทรด้วย
มีตลอด
ไปเรียบร้อยสองพันหกปีหน้าเขาจะเอาสามพันใช่ไหม เหลือเท่าไหร่แม่แม่ตอนละสองพันแปด สองพันแปดนะ
อืมเกินไปขึ้นทีสี่ร้อยทีสองร้อยก็พอละ
ค่าค่าคนทำไหมนี่นะ เขาก็ทำแค่ช่วงนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาก็ดูแลถ้าไม่ดูแลมันก็ตายเนี่ย
อ๋อดูแลตลอดเออหญ้าใช่ไหมเขาดูแลตลอดใช่ไหม รดน้ำอยู่นี่อันนี้คืออันที่เขาไม่จ้างดูแลนะมันก็จะเป็นประมาณนี้คือหญ้าก็จะไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำนะ อันนี้เดี๋ยวไม่ถ่ายให้เห็นข้างหน้าถ่ายให้เห็นแค่ตรงหญ้า นี่ก็คือ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรนะก็คือพอถึงเวลาเขาก็จะมาแค่ตัดหญ้า นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่อันนี้คืออันที่เขาแบบ ดูแลนะปีหนึ่งของเราตอนนี้มันสองพันหกนะสองพันหก ดูแลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูของเราดีกว่า อันของเราเลย นี่ของเราก็คืออันนี้นี่ ก็คือที่เขาดูแลเขาก็จะรดน้ำ รดน้ำหญ้านะดูแลหญ้าให้เราหญ้ามันก็จะไม่ตายนี่ประมาณนี้ปีหน้าเขาจะขึ้นเป็นสามพันแต่แม่เขาบอกว่า ขึ้นสองพันแปดก็พอนะ ต่อต่อราคาได้ อันนี้เลขอะไรอ่ะนะโม
ยกขึ้นมาไอ้นี่ก่อน
หุย
เตียงก่อน
หุยของแท้นะโมบอกเลขอะไรนะ
สามหนึ่งแปดอะไรนะ
หนึ่งสามแปด
เฮ้ยนี่เลขอะไรอ่ะ
สี่ศูนย์สอง
ใช่เหรอเออเลขเลขเลข
เอ๊ะ หรือว่าสี่เก้าสองอะ
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เลขอะไร
สี่ศูนย์สอง
หนึ่งสามแปดกับสี่สอง
สี่ศูนย์เฮ้ยเอาเอาให้แน่ๆอะไร ไม่รู้อีก
ไม่รู้ตรงกลางเลขมันหักอ่ะเอาแล้ว เอาแล้ว
สี่ศูนย์สอง
อ้าวคนนี้ก็สี่ศูนย์สองเอาต่อไป
เลขอะไร
ไม่รู้ครับมันหักตรงกลางพอดี
ใครใครดีใครได้ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเลขแบบนี้แหละทีเด็ด จะเป็นเงี้ยแหละ
นี่ไงขึ้นของสูงเนี่ย แปดหรือเปล่า
เงินทอง
แตกพอดีนะ
ไปเอาไปเผากัน
บอกแล้วให้จุ่มน้ำแต่แรกก็จบแล้ว จุ่มน้ำได้ขึ้นเลย ไม่ต้องไม่ต้องลุ้น
เลขเลขทีเด็ดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ตอนนี้เราก็กำลังจะส่ง อี เอ็ม เอส วาร์ปวาร์ป ก๊อตจิก๊อตจิ ก๊อตจิเอาเอาที่พับมาใส่จุดวาร์ปหน่อยเร็ว
นี่เดี๋ยวเราบัฟส่งไปให้
จุดจุดวาร์ป
โทรศัพท์ด้วยไอโฟนด้วยเหรอแม่
เราเป็นปองเห็นไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่ นี่ก๊อตจิก็แม่นบางที
กักผมไหม้หมดแล้ว
<laughs>
ยิกเลยยิกกูแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอโดนไฟผมหยิกเลยเหรอ ไม่ต้องไปร้านแล้ว ร้อนมาก ก็ไม่เข้าเหมือนเดิม
อ้าวเหรอ แล้วไอ้เนี่ยแมงงอดไปไหนแล้วอ่ะ
ในงอดเข้าไปแล้ว
บอกไปเปิดเอง
นี่
มาเอ้าลืมเปิด
แผนกเก็บกวาด
ลืมเหมือนกัน
แผนกเก็บกวาด อ่า ตอนนี้กระเจี๊ยบก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อรอรับเสียงประทัด
จุดเลยไหม
โอ้
ให้จุดเลยไหม ให้จุดเลยไหม
ก็คือเดี๋ยวพี่อ้นจุดแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เอ้ยปีนี้ไม่หลุดปีนี้ไม่หลุด ปีนี้มัดดีปีนี้ไม่หลุด ก็จี้พ่นไฟ พ่นไฟ
เอาจุดป่ะ
จุดไหม วิ่งทันไหมอ่ะ วิ่งทันไหมก่อน
เอาป่ะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกมันใกล้ไป
กางจุดตรงนั้นเหรอ
ขนาดทูบยังยาวอันนี้ไม่ได้จอนะเว้ย
เอาเลยครับได้ได้ได้ ลมมันมาทางนี้มะพอดีลมมันไปทางเจี๊ยบพอดีเลย อ่าไปทางนู้นจริงด้วยเราดูจากควันแล้ว โอ้โหโดนโอ้โหโอ้โหโดนยิงนิดนึง โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ
จุดเดียวเชียว
นโม นโม
มันโดนแกล้งไงไม่รู้
นโม เลขอะไรครับ บอกเพื่อนๆหน่อยครับ
สองหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
สองอะไรนะ
สองหก
อ่ะก็จีก็จีบอกเพื่อนหน่อยครับ งวดนี้ไหมสองหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดรีบไปหาเลยนะมีหรือเปล่าข้างนอกอ่ะ
โอ้ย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 
ถ่ายรูปหน่อย โหเลขเยอะจังเว้ย
นี่
เลขอะไรลูก
ก็ก็จีก็จีปาว่าอย่างนี้มันไม่เท่มันต้องอย่างนี้ก็จี
สี่ตัวเลยเหรอ
ก็จีเอาอันนี้ของคอไว้ มันแตกไปแล้ว มันแตกไปแล้วมาคล้องคอกันเร็วเพื่อความเท่
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วย
กด subscribe น้องก๊อตจิด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ อ่ะ bye bye ไม่ได้ติดอันนี้
เต็มมือ
สนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ